สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตาก จัดกิจกรรม Big Cleaning ทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรคในพื้นที่ที่ใช้ร่วมกันในหน่วยงานทางการศึกษา ตามมาตรการหลักในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือ โควิด สิบเก้า โดยได้รับความร่วมมือจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดตาก ดร.เต็มจิต จันทคา รองศึกษาธิการจังหวัดตาก และกรมทหารราบที่ สิบสี่ ค่ายวชิรปราการจังหวัดตาก นำโดยพันเอกณรงค์ชัย เจริญชัย ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบสี่ ค่ายวชิรปราการ นำกองกำลังทหาร โครงการจิตอาสา เข้าฉีดพ่นฆ่าเชื้อภายในตัวอาคาร เช็ดถูอุปกรณ์สำนักงาน ตัดหญ้าทำความสะอาดโดยรอบอาคาร เพื่อสร้างความมั่นใจในความสะอาด ปลอดภัย เตรียมพร้อมสำหรับคุณครูและบุคลากรที่มาติดต่อราชการภายในสำนักงาน ให้ปลอดเชื้อโควิด สิบเก้า
ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ